คุณเคยสงสัยไหมว่า คนที่รักคุณจริง ๆ เขาจะพูดอะไรกับคุณ หรือบางทีคุณอาจเคยได้ยินคำพูดบางอย่างจากคนรัก แล้วรู้สึกเจ็บปวด ไม่มั่นใจ หรือสงสัยในความรักของเขา คำพูดบางคำเพียงไม่กี่คำสามารถทำลายความมั่นคงทางใจทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอน และสร้างความเจ็บปวดทางอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้ง แต่ในทางกลับกัน คนที่รักแท้จะเลือกคำพูดและการกระทำที่สร้างความมั่นคง ความเข้าใจ และความปลอดภัยให้กับคุณ พวกเขารู้ว่าการสื่อสารอย่างระมัดระวัง การเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย และการให้ความสำคัญกับความคิด ความต้องการ และความรู้สึกของคุณ เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์เติบโต แข็งแรงและยาวนาน การรักแท้ไม่ใช่เพียงการอยู่ด้วยกันในวันที่ดี แต่คือการอยู่เคียงข้างกันในวันที่ทุกข์ การให้ความเข้าใจ การอดทน และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คนรักแท้จะไม่พูดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ หรือทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า เพราะเขาเข้าใจดีว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถสร้างความเจ็บปวดลึกๆ และทำลายความเชื่อใจที่ก่อตัวขึ้นมาตลอดเวลาในชีวิตคู่ วันนี้ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ เจ็ด สิ่งที่คนรักแท้จะไม่พูดเด็ดขาด พร้อมเหตุผลเชิงจิตวิทยาที่ชัดเจน และตัวอย่างพฤติกรรมจริงที่ทำให้คุณเข้าใจลึกซึ้งถึงความรักแท้ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณแยกออกว่า ใครคือคนรักจริง ใครคือคนที่เพียงแค่ผ่านมาในชีวิต และจะช่วยให้คุณรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคง ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความรักแท้ คุณจะได้เห็นว่าคำพูดบางคำสะท้อนถึงความรัก ความเข้าใจ และความตั้งใจจริงของคู่รักได้อย่างชัดเจน และคุณจะเข้าใจวิธีสังเกต การรับรู้และเลือกคนที่เหมาะสมในการอยู่เคียงข้างคุณจริง ๆ นอกจากนี้คุณยังจะได้เรียนรู้ว่า การรักแท้ไม่ได้หมายถึงการไม่มีความขัดแย้งหรือความผิดหวัง แต่คือการรู้จักจัดการความรู้สึกของตัวเอง และของคู่รัก ด้วยความเข้าใจ การอดทน และความเคารพซึ่งกันและกัน การสื่อสาร การฟัง และการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของกันและกัน คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ความรักเติบโต แข็งแรงและยืนยาว ความรักแท้คือการเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกัน แม้ในวันที่เหนื่อยล้า แม้ในวันที่เกิดความขัดแย้ง และแม้ในวันที่ความสัมพันธ์เจออุปสรรค การเข้าใจสิ่งที่คนรักแท้จะไม่พูด ช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนว่าคำพูดและการกระทำแบบไหน สะท้อนถึงความรักแท้ และความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงและยาวนาน วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้ง เจ็ด ข้อที่คนรักแท้จะไม่พูดเด็ดขาด เพื่อให้คุณเข้าใจและนำไปสังเกตในชีวิตจริงของคุณและความรักของคุณเอง เพื่อให้คุณมั่นใจว่า คนที่อยู่ข้างๆคุณ คือคนที่รักคุณจริง และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณอย่างแท้จริง
ข้อที่ หนึ่ง คนที่รักจริงจะไม่พูดว่าฉันไม่สนใจคุณ คำพูดนี้เป็นหนึ่งในประโยคที่ทำร้ายจิตใจมากที่สุด เพราะมันสื่อถึงการปฏิเสธความรู้สึกและความสำคัญของคุณ และสำหรับหลายคนเมื่อได้ยินคำนี้จะเกิดความเจ็บปวด ความสับสน และความไม่มั่นคงทางใจทันที เพราะมนุษย์ทุกคนต้องการความรักและการยอมรับจากคนที่สำคัญในชีวิตเรา และการที่ใครบางคนพูดว่า ฉันไม่สนใจคุณ เท่ากับทำลายความเชื่อมั่น และความมั่นคงทางใจของอีกฝ่ายทันที คนที่รักจริงจะไม่มีวันลดค่าความรู้สึกของคุณด้วยคำพูดแบบนี้ เพราะรักแท้คือการยอมรับคุณทั้งในวันที่คุณสมบูรณ์แบบ และวันที่คุณอ่อนแอ เขาจะไม่มองว่าคุณเป็นเรื่องไร้ค่า หรือไม่สำคัญต่อชีวิตเขา เขาจะใส่ใจทุกความรู้สึกของคุณ แม้ในช่วงเวลาที่คุณทำผิดพลาด เขาจะไม่เอาคุณค่าและตัวตนของคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือใช้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า เมื่อใครบางคนพูดว่า ฉันไม่สนใจคุณ สิ่งที่คุณจะสัมผัสคือความเจ็บปวดทางใจ และความรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญและไม่เป็นที่ต้องการ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนรักแท้จะไม่ทำเด็ดขาด เพราะเขาเข้าใจว่าคำพูดมีอิทธิพลต่อความรู้สึกและความคิดของคู่รักเป็นอย่างมาก คนรักจริงจะเลือกใช้คำพูดที่สร้างความมั่นใจ ความปลอดภัย และความอบอุ่นให้กับอีกฝ่าย แม้จะมีความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกัน เขาจะใช้วิธีพูดคุย และแสดงความเข้าใจเพื่อแก้ไขปัญหา และสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรงมากขึ้น การยึดมั่นในความรักไม่ได้หมายถึงการสมบูรณ์แบบ หรือการไม่เคยมีความโกรธหรือไม่พอใจ แต่หมายถึงการมีสติในการเลือกคำพูดและการสื่อสารอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่รัก เขาจะเลือกสื่อสารด้วยความรักและความเคารพ แม้จะมีความรู้สึกโกรธหรือผิดหวังอยู่ภายในก็ตาม คนรักแท้จะรับฟังคุณ เข้าใจคุณ และอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ปล่อยให้คำพูดที่ทำร้ายเกิดขึ้น เพราะเขารู้ว่าการพูดว่าฉันไม่สนใจคุณ ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่เป็นการตอกย้ำความเจ็บปวด และความไม่มั่นคงทางใจของอีกฝ่าย การที่เขาไม่พูดคำนี้ แสดงให้เห็นว่าเขาเห็นคุณค่าและความสำคัญของคุณอย่างแท้จริง และเขาพร้อมจะยืนอยู่ข้างคุณทั้งวันที่ดีและวันที่ร้าย ความรักแท้คือความเข้าใจ ความอดทน และความเคารพในการสื่อสารซึ่งกันและกัน คนที่รักจริงจะไม่ทำลายความเชื่อใจ หรือความมั่นคงทางใจของคุณด้วยคำพูดที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่แท้จริงแล้วมีอิทธิพลอย่างมากต่อจิตใจมนุษย์ เขาจะเลือกคำพูดที่ช่วยสร้างความอบอุ่นทางใจ และความมั่นคงให้กับคุณเสมอ การไม่พูดว่า ฉันไม่สนใจคุณ จึงเป็นสัญลักษณ์ของความรักแท้ และความจริงใจในการให้คุณค่า และความสำคัญกับคนที่เขารักอย่างสูงสุด
ข้อที่สอง คนที่รักจริงจะไม่พูดว่า ฉันไม่อยากอยู่กับคุณอีกต่อไป คำพูดนี้ถือเป็นคำพูดที่ทำลายความสัมพันธ์ และความมั่นคงทางใจของคู่รักได้มากที่สุด เพราะมันสื่อถึงการปฏิเสธความสัมพันธ์โดยตรง และทำให้เกิดความกลัวว่า คนรักจะทอดทิ้งคุณทันที การพูดประโยคนี้มักทำให้คนฟังรู้สึกว่า ความรักนั้นไม่มีความมั่นคง และไม่สามารถพึ่งพาได้ ซึ่งเป็นความเจ็บปวดทางใจที่รุนแรงสำหรับทุกคนที่ให้ใจและลงทุนกับความรักอย่างจริงจัง คนที่รักจริง แม้จะมีความขัดแย้งหรือมีปัญหากับคุณ ก็จะไม่พูดคำเหล่านี้เด็ดขาด เพราะเขารู้ว่าความรักคือการอยู่เคียงข้างกัน แม้ในวันที่ทุกข์ยากและไม่ perfect เขาจะเลือกที่จะสื่อสารอย่างจริงใจ และหาทางออกที่ไม่ทำร้ายความรู้สึกของคุณ เขาจะไม่ทอดทิ้งคุณทันทีที่เกิดปัญหา แต่จะยืนอยู่ข้างคุณ รับมือกับความยากลำบากร่วมกัน และหาทางแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความอดทนและความเข้าใจ คนรักแท้เข้าใจว่าคำพูดมีพลังมากพอที่จะทำลายความสัมพันธ์ และทำให้เกิดความเจ็บปวดทางใจ ดังนั้นเขาจะหลีกเลี่ยงการพูดที่สร้างความกลัว ความไม่มั่นคง หรือความสงสัยในความรักของคุณ เขาจะใช้คำพูดที่ช่วยสร้างความมั่นใจ และความปลอดภัยให้กับคุณ แม้ว่าความรู้สึกของเขาอาจมีความโกรธ ผิดหวัง หรือไม่พอใจอยู่ภายใน แต่เขาจะควบคุมอารมณ์ และเลือกคำพูดที่ช่วยสร้างสรรค์และรักษาความสัมพันธ์ให้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การพูดว่า ฉันไม่อยากอยู่กับคุณอีกต่อไป เป็นคำพูดที่สะท้อนถึงความขาดความอดทน และขาดความสามารถในการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ คนรักแท้จะเลือกแสดงความรู้สึกด้วยวิธีที่ทำให้คู่รักเข้าใจ และรู้สึกปลอดภัย เขาจะอธิบายความรู้สึกของตัวเอง พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และแสดงเจตนาที่จะแก้ไขร่วมกัน โดยไม่ทำลายความมั่นคงทางใจของคุณ การยืนยันที่จะอยู่ร่วมกัน แก้ไขปัญหา และเคารพความรู้สึกซึ่งกันและกัน นี่คือเครื่องยืนยันว่า ความรักนั้นแท้จริงและมั่นคงจริงๆ ในเชิงจิตวิทยา คนที่พูดคำนี้บ่อยๆ มักสะท้อนถึงความเห็นแก่ตัว ความไม่มั่นคง หรือขาดทักษะการสื่อสารเชิงบวก
แต่คนรักแท้จะเข้าใจความสำคัญของความสัมพันธ์ และเลือกวิธีพูดที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรงมากขึ้น เขาจะไม่พูดคำพูดที่ทำลายความรัก และสร้างความสงสัยหรือความกลัว เพราะเขารู้ว่าความรักแท้คือการอยู่ด้วยกันในวันที่สุข และวันที่ทุกข์ร่วมกัน ความรักแท้จึงไม่เคยใช้คำพูดที่ทำให้คู่รักรู้สึกถูกทอดทิ้ง หรือไม่มีค่า แต่จะเลือกคำพูดที่ทำให้คู่รักรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และได้รับความเคารพเสมอ
ข้อที่ สาม คนที่รักจริงจะไม่พูดว่า ฉันเกลียดคุณ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ทำลายจิตใจอย่างรุนแรง เพราะมันสื่อถึงความรังเกียจและปฏิเสธความรักที่เคยมีมาในทันที คำว่าเกลียดไม่ได้เป็นเพียงคำพูดธรรมดา แต่มันสะท้อนถึงความโกรธ ความผิดหวัง และความไม่พอใจที่ขาดการควบคุม และขาดความคิดรอบคอบ สำหรับใครหลายคน การได้ยินคำพูดนี้จากคนที่รัก สามารถทำลายความมั่นคงทางใจ และความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ได้ทันที คนรักแท้จะเข้าใจว่าคำพูดมีพลังมากพอที่จะสร้างความเจ็บปวด หรือความสงสัยต่อความรักของคู่รักได้อย่างลึกซึ้ง ดังนั้น แม้ในช่วงเวลาที่โกรธ ผิดหวัง หรือมีความขัดแย้งรุนแรง เขาจะไม่เลือกใช้คำพูดที่ทำลายคุณค่าและความรู้สึกของคุณ เขาจะเลือกสื่อสารด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ และให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหา แทนที่จะทำลายความสัมพันธ์ คนรักจริงจะเข้าใจว่าความโกรธ ความผิดหวัง หรือความไม่พอใจเป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์ทุกคู่ แต่การแสดงออกด้วยคำพูดที่ทำร้าย หรือคำว่า ฉันเกลียดคุณ ไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเลย เขาจะใช้วิธีพูดคุย แสดงความรู้สึก และสื่อสารความไม่พอใจ โดยไม่ทำลายความมั่นคงทางใจของคุณ เขาจะอธิบายสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจหรือผิดหวัง และเสนอวิธีแก้ไขร่วมกัน แทนที่จะโฟกัสไปที่ความโกรธหรือความเกลียด คนรักแท้จะใส่ใจถึงอารมณ์และความรู้สึกของคุณอย่างลึกซึ้ง และจะพยายามให้คุณรู้สึกปลอดภัย และได้รับความเคารพ แม้ในช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้ง เขาจะไม่พูดคำว่า ฉันเกลียดคุณ เพราะเขาเข้าใจถึงอิทธิพลของคำพูดที่ทำให้เกิดความเสียใจ และทำลายความรักที่สร้างขึ้นมาตลอดเวลา การไม่พูดคำนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเขายึดมั่นและรักคุณจริงๆ แม้ว่าจะมีความขัดแย้งหรือปัญหาเกิดขึ้น เขาจะยังคงอยู่เคียงข้างคุณ และพยายามแก้ไขปัญหาร่วมกัน ด้วยความเข้าใจ ความอดทน และความรักแท้
คนรักแท้จะเลือกคำพูดที่สร้างความมั่นคงและความเชื่อใจให้กับคุณ แทนที่จะทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ถูกทอดทิ้ง หรือไม่สำคัญ ความรักที่แท้จริง คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ สื่อสารอย่างรอบคอบ และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคู่รัก เขาจะไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความผิดหวังทำลายความสัมพันธ์ หรือทำร้ายจิตใจของคุณ เพราะเขาเข้าใจว่าการรักคือการอยู่ด้วยกันทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์ และการไม่พูดว่าฉันเกลียดคุณ เป็นสัญญาณของความรักแท้ ความเข้าใจ ความเคารพ และความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่ยืนยาวและมั่นคง
ข้อที่ สี่ คนที่รักจริงจะไม่พูดว่า ฉันเบื่อคุณ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ทำลายความมั่นคงทางใจของคู่รักอย่างรุนแรง เพราะมันสื่อถึงความไม่สนใจ ความหมดใจ และความไม่เห็นค่าของอีกฝ่าย การได้ยินคำพูดนี้ทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกด้อยค่า ความไม่มั่นใจ และสงสัยว่าความรักที่เคยมีนั้นยังมีอยู่จริงหรือไม่ ซึ่งเป็นความเจ็บปวดทางใจที่ลึกและยากจะลืมได้สำหรับผู้ที่รักอย่างจริงจัง คนรักแท้เข้าใจดีว่าความสัมพันธ์ต้องการความเอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง ความรักไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันในวันที่ดี แต่คือการยืนเคียงข้างกันทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์ เขาจะไม่พูดคำว่า ฉันเบื่อคุณ เพราะรู้ว่าคำพูดนี้สามารถทำลายความเชื่อใจและความมั่นคงทางใจของคู่รักได้ทันที แม้ในวันที่เกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกัน เขาจะเลือกสื่อสารอย่างรอบคอบ สร้างสรรค์ และเต็มไปด้วยความเข้าใจแทนที่จะใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจของคุณ คนรักแท้จะสังเกตอารมณ์ของคุณ เข้าใจความเหนื่อยล้า ความเศร้า ความวิตกกังวล และความเครียดจากภาระงานหรือปัญหาส่วนตัว เขาจะให้เวลาและพื้นที่กับคุณ โดยไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระหรือไม่สำคัญ เขาจะสื่อสารอย่างอ่อนโยน แม้ในช่วงที่ตัวเองมีความโกรธหรือผิดหวัง เพราะเขาเข้าใจดีว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถสร้างความเจ็บปวด หรือความรู้สึกถูกทอดทิ้งได้ลึกซึ้ง การพูดว่า ฉันเบื่อคุณ เป็นการสะท้อนถึงความขาดความอดทน ขาดความเข้าใจ และขาดความเคารพในความรู้สึกของอีกฝ่าย ในขณะที่คนรักแท้จะเลือกใช้คำพูดที่สร้างความมั่นคง ความอบอุ่น และความปลอดภัยทางใจ แทนที่จะทำให้คนรู้สึกด้อยค่า ถูกทอดทิ้ง หรือไม่สำคัญ เขาจะใช้วิธีแสดงความรักผ่านการกระทำ เช่น การให้กำลังใจ การอยู่เคียงข้างคุณในวันที่เหนื่อยหรือมีปัญหา การสังเกตความต้องการเล็กๆ น้อยๆของคุณ และตอบสนองด้วยความตั้งใจจริง และการพูดคุยอย่างเปิดใจ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน แม้ในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์เจอปัญหาหรือความตึงเครียด
เขาจะไม่พูดคำว่า ฉันเบื่อคุณ เพราะเขารู้ว่าการใช้คำพูดนี้ไม่ช่วยแก้ปัญหา แต่จะเพิ่มความเจ็บปวดทางใจ และอาจทำให้ความสัมพันธ์แตกสลายได้ คนรักแท้จะลงทุนทั้งเวลา ความรัก และความเอาใจใส่เพื่อให้ความรักเติบโต เขาจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่ววูบ หรือความหงุดหงิดชั่วคราวทำลายความสัมพันธ์ หรือทำร้ายจิตใจของคุณ เขาเข้าใจว่าการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวต้องใช้ความอดทน การสื่อสารอย่างรอบคอบ และการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคู่รักเสมอ ความรักแท้คือการอยู่เคียงข้างกันทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์ และการไม่พูดว่า ฉันเบื่อคุณ เป็นสัญญาณชัดเจนของความรักแท้ ความเข้าใจ ความเคารพ และความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่ยืนยาว มั่นคง และเต็มไปด้วยความอบอุ่นทางใจ เขาเลือกลงทุนทั้งเวลา พลังงาน และความรัก เพื่อให้ความสัมพันธ์เติบโตอย่างแท้จริง และเพื่อให้คุณรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และได้รับความเคารพเสมอ แม้ในวันที่คุณเหนื่อยหรือมีปัญหา
ข้อที่ ห้า คนที่รักจริงจะไม่พูดว่า คุณทำให้ฉันผิดหวังโดยตรง หรือใช้คำพูดในลักษณะตำหนิรุนแรง คำพูดนี้เป็นคำพูดที่อาจสร้างความเจ็บปวดทางใจได้ลึกซึ้ง เพราะมันสื่อถึงความไม่พอใจ ความผิดหวัง และความไม่สามารถยอมรับความผิดพลาดของอีกฝ่ายได้ทันที ผู้ฟังเมื่อได้ยินคำพูดนี้มักจะเกิดความรู้สึกด้อยค่า ขาดความมั่นใจ และสงสัยในคุณค่าในตัวเองทันที ซึ่งเป็นอารมณ์เชิงลบที่รุนแรง และทำลายความมั่นคงทางใจ การใช้คำพูดเช่นนี้บ่อยๆ สามารถสะสมความเครียด และสร้างความตึงเครียดในความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง และอาจนำไปสู่การห่างเหิน หรือความขัดแย้งที่ยืดเยื้อได้ คนรักแท้เข้าใจว่าความรักไม่ได้หมายถึงการไม่มีความผิดหวังหรือความไม่พอใจ แต่หมายถึงการรู้จักสื่อสารความรู้สึกของตัวเองอย่างรอบคอบและสร้างสรรค์ การตำหนิหรือพูดว่าคุณทำให้ฉันผิดหวังตรงๆ จะเป็นการโจมตีทางจิตใจ และลดคุณค่าของอีกฝ่ายทันที ดังนั้นคนรักแท้จะเลือกใช้วิธีสื่อสารเชิงบวก เช่นแทนที่จะพูดว่า คุณทำให้ฉันผิดหวัง เขาจะพูดว่า ฉันรู้สึกเสียใจเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะฉันคาดหวังกับเรามาก หรือฉันอยากให้เราพยายามทำแบบนี้ร่วมกัน เพื่อให้ผลลัพธ์ดีขึ้น การสื่อสารเชิงบวกนี้ช่วยให้คู่รักเข้าใจความรู้สึกของเขา โดยไม่ทำร้ายจิตใจ และช่วยให้เกิดการปรับปรุงพฤติกรรมร่วมกัน โดยไม่ทำให้ความสัมพันธ์แตกสลาย อีกทั้งคนรักแท้ยังสังเกตถึงอารมณ์และความรู้สึกของคุณ เขาจะรู้ว่าคุณอาจเหนื่อย เครียด หรือมีปัญหาส่วนตัว และจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระหรือไม่สำคัญ เขาจะใส่ใจทุกสิ่งเล็กน้อย ตั้งแต่การฟังคุณอย่างตั้งใจ การเข้าใจปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ ไปจนถึงการสนับสนุนให้คุณรู้สึกมั่นคง และปลอดภัยในความสัมพันธ์ เขาจะลงทุนเวลา ความพยายาม และความเอาใจใส่ เพื่อให้คุณรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และได้รับความเคารพเสมอ แม้จะมีความผิดหวังหรือความขัดแย้งเกิดขึ้นก็ตาม การไม่พูดคำว่าคุณทำให้ฉันผิดหวังโดยตรง แสดงให้เห็นถึงความรักแท้ ความเข้าใจ ความอดทน และความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคง และเติบโตอย่างยั่งยืน เขาเลือกที่จะแสดงความผิดหวังด้วยความสุภาพและสร้างสรรค์ เช่นการชี้ปัญหาอย่างชัดเจนโดยไม่โทษคู่รัก การเสนอวิธีแก้ไขร่วมกัน และการสนับสนุนให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน แทนที่จะสร้างความเจ็บปวดทางใจ โดยใช้คำพูดรุนแรง คนรักแท้จะใช้ทุกโอกาสในการเสริมสร้างความเชื่อใจ ความมั่นคง และความอบอุ่นให้กับคู่รักอย่างต่อเนื่อง เขาจะไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความผิดหวังชั่วคราวทำลายความสัมพันธ์ หรือทำร้ายจิตใจของคุณ เพราะเขารู้ว่าการรักแท้คือการยืนอยู่เคียงข้างกันทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์ และการสื่อสารด้วยความเข้าใจ ความเคารพ และความอดทนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ความรักแท้คือการเลือกคำพูดและพฤติกรรมที่ทำให้คู่รักรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และได้รับความรักอย่างแท้จริง การไม่พูดคำว่าคุณทำให้ฉันผิดหวังโดยตรง จึงเป็นสัญญาณชัดเจนของความรักแท้ ความเข้าใจ ความเคารพ และความตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้ยืนยาว มั่นคง และเต็มไปด้วยความอบอุ่นทางใจ
ข้อที่ หก คนที่รักจริงจะไม่พูดว่าฉันไม่อยากฟังคุณ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ทำลายความสัมพันธ์อย่างรุนแรง เพราะมันสื่อถึงความไม่สนใจ ความไม่ให้ความสำคัญ และการปฏิเสธการสื่อสารระหว่างคู่รัก การได้ยินคำพูดนี้จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกด้อยค่า ขาดความมั่นใจ และสงสัยว่าคนรักให้ความสำคัญกับตนเองจริงหรือไม่ ซึ่งเป็นความเจ็บปวดทางใจที่ลึกซึ้ง และสร้างช่องว่างในความสัมพันธ์ทันที คนรักแท้เข้าใจดีว่า การฟังเป็นส่วนสำคัญของความรักและความสัมพันธ์ที่มั่นคง การสื่อสารไม่ได้เป็นเพียงการพูดหรือบอกความรู้สึก แต่คือการให้ความสำคัญกับอีกฝ่าย ฟังความคิด ความรู้สึก และความต้องการของคู่รักอย่างตั้งใจ เขารู้ว่าการฟังอย่างตั้งใจเป็นรากฐานของความเชื่อใจและความเข้าใจ หากคู่รักรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับฟัง จะเกิดความไม่มั่นคง ความกังวล และความรู้สึกโดดเดี่ยวทางอารมณ์ได้ คนรักแท้จะไม่พูดคำว่าฉันไม่อยากฟังคุณ เพราะเขารู้ว่าการฟังคือเครื่องมือสำคัญที่จะสร้างความเข้าใจ ความไว้วางใจ และความมั่นคงทางใจในความสัมพันธ์ เขาจะพยายามฟังทุกเรื่อง แม้เรื่องนั้นอาจจะซับซ้อนทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้าทายทางอารมณ์ก็ตาม การฟังอย่างตั้งใจทำให้คู่รักรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และได้รับความเคารพ แม้ในวันที่เกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกัน เขาจะเลือกใช้วิธีพูดคุยอย่างสุภาพ สงบ และสร้างสรรค์ เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าเสียงของคุณมีค่า และได้รับความสนใจ การไม่ฟังหรือพูดว่าฉันไม่อยากฟังคุณ เป็นสัญญาณของความรักแท้ ความเข้าใจ ความเคารพ และความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว มั่นคง และเต็มไปด้วยความอบอุ่นทางใจ เขาจะเลือกใช้ทุกโอกาสเพื่อฟังและเข้าใจคุณอย่างแท้จริง เพื่อให้ความรักเติบโต และคู่รักรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และได้รับความเคารพเสมอ นอกจากนี้คนรักแท้จะสังเกตสัญญาณไม่ว่าคุณจะเงียบหรือพูดออกมา เพื่อให้แน่ใจว่าคุณรู้สึกได้รับความสนใจ เขาจะถามไถ่ให้เวลา และแสดงออกด้วยการกระทำ เช่นการกอด การมองตาอย่างจริงใจ หรือการแสดงความสนใจในสิ่งที่คุณพูด เพื่อยืนยันว่าคุณมีค่าและสำคัญสำหรับเขา การฟังจึงไม่ได้เป็นเพียงการรับฟังคำพูด แต่เป็นการให้คุณค่า และสร้างความมั่นคงทางใจให้กับคู่รักอย่างต่อเนื่อง คนรักแท้เข้าใจดีว่า การรักคือการอยู่เคียงข้างกัน ทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์ และการฟังอย่างตั้งใจเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการรักษาความรักให้ยืนยาวและมั่นคง
ข้อที่ เจ็ด คนที่รักจริงจะไม่พูดว่าฉันเหนื่อยกับคุณ คำพูดนี้ถือเป็นคำพูดที่ทำลายความมั่นคงทางใจของคู่รักอย่างรุนแรง เพราะมันสื่อถึงความไม่พอใจ ความหมดใจ และความไม่เห็นค่าของอีกฝ่าย การได้ยินคำพูดนี้สามารถทำให้ผู้ฟังรู้สึกด้อยค่า ขาดความมั่นใจ และเกิดความสงสัยว่าคนรักยังให้ความสำคัญหรือรักจริงหรือไม่ ซึ่งเป็นความเจ็บปวดทางใจที่ลึกซึ้ง และสามารถสร้างรอยร้าวในความสัมพันธ์ได้ทันที คนรักแท้เข้าใจดีว่า ความรักคือการอยู่ด้วยกันทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์ เขารู้ว่าความเหนื่อยล้าเกิดขึ้นได้ทั้งทางกายและทางใจ แต่การเอ่ยคำว่าฉันเหนื่อยกับคุณโดยตรง เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกเชิงลบที่ทำร้ายคู่รักทันที และอาจทำให้คู่รักรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระ หรือสิ่งที่หนักใจในความสัมพันธ์ คนรักแท้จะไม่พูดคำนี้ เพราะเขาเข้าใจดีว่าการรักต้องการความอดทน ความเข้าใจ และความพยายามร่วมกัน การพูดว่าฉันเหนื่อยกับคุณ เป็นการสื่อสารที่ขาดความเคารพต่อความรู้สึกของอีกฝ่าย และอาจสร้างความไม่มั่นคงทางใจได้ทันที เขาจะเลือกวิธีสื่อสารเชิงบวก เช่น แทนที่จะพูดว่าฉันเหนื่อยกับคุณ เขาจะพูดว่าฉันรู้สึกเหนื่อยกับสถานการณ์นี้ แต่ฉันยังอยากให้เราผ่านมันไปด้วยกัน หรือฉันเหนื่อย แต่ฉันอยากทำให้เราดีขึ้นด้วยกัน การสื่อสารเช่นนี้ช่วยให้คู่รักเข้าใจความรู้สึกของเขา โดยไม่ทำร้ายจิตใจ และเปิดโอกาสให้แก้ไขปัญหาร่วมกัน คนรักแท้ยังใส่ใจถึงอารมณ์และความรู้สึกของคุณอย่างลึกซึ้ง เขาจะสังเกตสัญญาณของความเครียด ความเหนื่อยล้า หรือความกังวลของคุณ และตอบสนองด้วยความเข้าใจ แทนที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระหรือไม่สำคัญ เขาจะให้กำลังใจ สนับสนุน และช่วยหาทางออกร่วมกันเพื่อให้คุณรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และได้รับความเคารพในความสัมพันธ์อย่างแท้จริง คนรักแท้จะลงทุนเวลา ความรักและความเอาใจใส่ เพื่อให้คู่รักรู้สึกได้รับความรักและความสำคัญ แม้ในวันที่เกิดความขัดแย้งหรือสถานการณ์ยากลำบาก เขาจะไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยชั่วคราวทำลายความสัมพันธ์ หรือทำร้ายจิตใจของคุณ การไม่พูดคำว่าฉันเหนื่อยกับคุณ เป็นสัญญาณของความรักแท้ ความเข้าใจ ความอดทน และความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว มั่นคง และเต็มไปด้วยความอบอุ่นทางใจ เขาจะเลือกที่จะแสดงความเหนื่อยล้าด้วยวิธีสร้างสรรค์ เช่น การพักร่วมกัน การพูดคุยอย่างสงบ การแบ่งหน้าที่ช่วยกันแก้ปัญหา แทนที่จะทำให้คู่รักรู้สึกด้อยค่า ถูกทอดทิ้ง หรือหมดความมั่นใจ การรักแท้คือการอดทน การเข้าใจ และการใช้คำพูดและพฤติกรรมที่ทำให้คู่รักรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และได้รับความรักอย่างแท้จริง การไม่พูดว่าฉันเหนื่อยกับคุณ จึงเป็นเครื่องยืนยันความรักแท้ ความเคารพ และความตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคง แข็งแรงและยาวนาน นอกจากนี้คนรักแท้ยังสังเกตสัญญาณที่คุณไม่ได้พูดออกมา เช่น สีหน้า น้ำเสียง หรือพฤติกรรม เพื่อให้มั่นใจว่าคุณรู้สึกได้รับการสนับสนุนและความเข้าใจ เขาจะถามไถ่ ให้เวลา และแสดงความสนใจอย่างจริงใจ เช่น การกอด การมองตา หรือการแสดงความห่วงใย เพื่อยืนยันว่าคุณมีค่าและสำคัญสำหรับเขา การฟังและเข้าใจความเหนื่อยล้าของกันและกัน จึงเป็นส่วนสำคัญของความรักแท้ เพราะมันทำให้ความสัมพันธ์เติบโต แข็งแรงและยาวนาน คนรักแท้เข้าใจดีว่า การรักคือการอยู่เคียงข้างกัน ทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์ และการไม่พูดว่าฉันเหนื่อยกับคุณ เป็นสัญญาณชัดเจนของความรักแท้ ความเข้าใจ ความเคารพ และความตั้งใจที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคง แข็งแรง และเต็มไปด้วยความอบอุ่นทางใจ
สรุปแล้วจาก เจ็ด สิ่งที่คนรักแท้จะไม่พูดเด็ดขาด คุณจะเห็นได้ชัดเจนว่าคนที่รักคุณจริง ๆ ไม่เคยใช้คำพูดที่ทำร้ายความรู้สึก ไม่เคยทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ไม่เคยทำให้คุณรู้สึกเป็นภาระหรือถูกทอดทิ้ง แต่จะเลือกคำพูดและการกระทำที่สร้างความมั่นคงทางใจ ความเข้าใจ และความปลอดภัยให้กับคุณอย่างต่อเนื่อง เขาเข้าใจว่าความรักไม่ได้หมายถึงการอยู่ด้วยกันเฉพาะวันที่สุข แต่หมายถึงการอดทน การเข้าใจ และการอยู่เคียงข้างกันทั้งวันที่เหนื่อยล้าและมีปัญหา เขาไม่พูดคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกหมดค่า ไม่ตำหนิ หรือทำให้คุณสงสัยในความรักของเขา และไม่ทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอน แต่จะใช้การสื่อสารเชิงบวก การฟังอย่างตั้งใจ การสนับสนุน การให้กำลังใจ และการแสดงความห่วงใยอย่างแท้จริง เพื่อสร้างความมั่นคงทางใจให้กับคุณ ทุกคำพูด ทุกการกระทำ ทุกอารมณ์ และทุกพฤติกรรมของเขา ล้วนสะท้อนถึงความรักแท้ ความตั้งใจ และความใส่ใจในความสัมพันธ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณแยกออกว่า ใครคือคนรักจริง ใครคือคนที่เพียงแค่ผ่านมาในชีวิต และจะช่วยให้คุณรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคง แข็งแรง และยืนยาว การเข้าใจเจ็ดสิ่งที่คนรักแท้จะไม่พูดเด็ดขาด ไม่เพียงช่วยให้คุณมองเห็นสัญญาณของความรักแท้เท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณรู้จักการสื่อสาร และการรักษาความสัมพันธ์ด้วยตัวคุณเอง เพื่อให้ความรักเติบโตอย่างแข็งแรงและยั่งยืน คุณจะเห็นว่าการรักแท้คือการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคู่รัก การฟัง การเข้าใจ การอดทน และการสนับสนุนอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงคำพูดว่างเปล่า แต่เป็นการกระทำที่สะท้อนถึงความรัก และความตั้งใจในการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว ความรักแท้คือการอยู่เคียงข้างกันทั้งวันที่สุขและวันที่ทุกข์ การไม่พูดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ การสื่อสารด้วยเหตุผลและความเข้าใจ และการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของกันและกัน คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มั่นคง แข็งแรงและยืนยาว วันนี้คุณได้เรียนรู้ เจ็ด สิ่งที่คนรักแท้จะไม่พูดเด็ดขาด และเหตุผลเชิงจิตวิทยาที่ชัดเจนแล้ว คุณสามารถนำไปสังเกตคนรอบตัวคุณ และรักษาความสัมพันธ์ของคุณให้มั่นคง ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความรักแท้ที่แท้จริง จงเลือกคนที่รักคุณจริง ๆ ให้ถูกต้อง และรู้คุณค่าในความรักของคุณ เพื่อให้คุณและคนรักเติบโตไปด้วยกันอย่างแข็งแรงและยาวนาน